มาแล้วมาแล้ว กิ๊กซี่กินแซ่บ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยเด้อจ้า สวัสดีกันตอนค่ำๆ เนาะจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้หัวหน้าใหญ่เพิ่นสิมาเฮ็ดปิ้งหม่ำสู่พี่น้องกินจ้า ที่เห็นอยู่ก็คือผักที่เฮาไปย่างตลาดกันมาเมื่อกี้แหละค่ะจ้าพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ ก็สิได้พริกหยวก ได้บักแตง ได้บักบวบ ได้นั่นได้นี่มาหลายอย่างจ้าพี่น้องจ๋า เริ่มจุดเตากันเลยพี่น้องจ๋า การจุดเตาที่สิบ่ให้ควันเนาะ เนื่องจากเฮาบ้านอยู่ในเมืองแม่นบ่จ้าพี่น้อง เฮาสิสุมไฟคือจั่งเฮาอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้นั่นนะพี่น้อง มันก็สิควันเนาะ หัวหน้าใหญ่เพิ่นก็สิเอาถ่านไปจุดกับเตาแก๊สก่อนจ้า สูตรนี้แม่ใจสอนมาเด้อจ้าเด้อ มันจะเฮ็ดให้มันบ่ควันจ้าพี่น้องจ๋า พอมันติดสุกดีแล้ว เฮาก็เอาถ่านไปลงในเตาเลยค่ะ แล้วก็เอาถ่านน้อยๆ กลบมันไว้ค่ะ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งมันก็จะติดค่ะพี่น้องค่ะ สามารถเฮ็ดกับข้าวได้เลย อันนี้เป็นผักต่างๆ ที่เฮาได้มานั่นล่ะจ้าพี่น้องจ๋า มีแตงพร้อม มีกะเพราพร้อมจ้า พอดีต้นกะเพราของกิ๊กซี่มันตายจ้าพี่น้องจ๋า เมื่อก่อนเนี่ยก็มีพอได้เก็บอยู่จ้า ผัดมันตายหมดแล้ว บัดนี้ปลูกอยู่มันบ่ทันได้ใหญ่จ้าพี่น้องจ๋า ก็เลยจำเป็นต้องซื้อใบกะเพรา เมื่อก่อนน่ะบ่ได้ซื้อเลยเด้ใบกะเพราน่ะ พอมันตายแล้วก็ได้ซื้อทุกอย่างนั่นล่ะจ้าพี่น้องจ๋า มาเริ่มกันเลยพี่น้อง ก็สิเฮ็ดปิ้งหม่ำเนาะมื้อนี้เนาะ หัวหน้าใหญ่เพิ่นสิตำแจ่วปลาแดกพร้อมเด้พี่น้อง เอาพริกหยวกน่ะมาย่างไฟก่อนจ้า จากนั้นเฮาก็เอาหม่ำเฮาไปห่อกับใบตองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่เหล็กย่างนี่ล่ะจ้า แล้วก็ไปย่างเทิงไฟเลยจ้าพี่น้องจ๋า ปิ้งไว้เทิงเตาถ่าน 20-30 นาทีก็ได้กินแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ข้อดีของการเฮาปิ้งใส่ใบตองเนาะ มันก็สิได้กลิ่นหอมของใบตองแหมจ้าพี่น้องจ๋า เป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์บอกบ่ถูกคือกัน แต่รู้แต่ว่ามันจะหอมๆ เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องได้หยังกินแลงกันเนาะจ้า มื้อนี้เนาะ ประเทศชัยภูมิฝนตกเด้อจ้า เย็นดีดี เป็นฟ้าครึ้มๆ แหมจ้าพี่น้องจ๋า ให้มันตกดูๆ มื้อแหน่พี่น้องเนาะ มันฮ้อนหลายกะดายแหม โอ้ย จักสิอยู่หม่องใด เปลืองค่าไฟค่าแอร์กะพองกันพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้า หน้าตาปิ้งหม่ำเฮาใกล้สุกแล้วพี่น้องจ๋า เฮามาเบิ่งบัดนี้สุกแล้วมันหน้าตาเป็นจั่งใด อู้ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้า หัวหน้าใหญ่เพิ่นก็จัดการให้จ้าพี่น้อง 100% เลย เพราะว่ากิ๊กซี่ยากงานหลายจ้าช่วงนี้เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกับปลาแทนนี่ล่ะจ้า หน้าตาฝีมือเพิ่นเป็นจั่งใด เพิ่นเป็นคนประณีตประดิษฐ์ประดอยตั๊วจ้าพี่น้องจ๋า เฮ็ดกับข้าวเทื่อหนึ่งก็ประมาณ 3 ชั่วโมงพู้นล่ะจั่งสิได้กินจ้า